แต่
เอาดีไหมแม่
แต่ดูในข่าวยังไม่
เอาดีนะ
พูดเก่งเท่าตัวจริงเลยเนี่ย
ไม่ต้องพาน้อง
หนูเพิ่งดูเมื่อวานนี้เอง
คือเราต้องต้องมามาคุยกับเขา
ใช่ไหมคะใช่
ใช่เขาตอบได้หมดเลย
นี่หนูกินข้าว
อร่อยไหมลูก
อร่อยมากข้าวผัดไข่น้านกเขาซื้อมาให้
อ๋อน้านกซื้อมาสุดยอดเลยค่ะขายดีๆนะคะ
อืม
ป้านกนี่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 
ป้านก
จ้า
ป้านก
เห็นไหม
อร่อยมากเลยค่ะป้านกฝีมือป้านก
ฝีมือเออฝีมือป้านก
ซื้อมา
อืมก็ป้าตั้งใจซื้อมาให้ลูกนี่เนาะป้า
ซื้อมา
ใช่
ก็สั่งเห็นอยากกินกุ้งป้าก็บอกเอากุ้งด้วย
นักข่าวบอกว่าใครผ่านมาโดนตกหมดเลยค่ะส่งเสื้อไปซื้อของหมด
ไม่ไม่ไม่ซื้อให้ผู้พันเลยเหรอผู้พันอยากกิน
ผู้พันอยู่บ้านผู้พันเล่นน้ำผมแปมอยู่นู่นแหละ
เหรอ
ใช่ วันๆไม่มีอะไรผู้พันอ่ะ
ผู้พันที่ว่าเรียกหนูที่รักน่ะเหรอลูก
ใช่พี่รักนั่นแหละ
เหรอ
พี่รัก
แต่หนูชอบไหมล่ะลูก
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เหรอ หนูชอบให้พี่ให้ให้ผู้พันเรียกที่รักไหมล่ะ
ใช่
ไม่ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ
ให้เรียกว่าไงอ่ะ
มันก็เหมือนคนสวย
โอเคน้องข้าวหอมคนสวยนะต้องเรียกน้องข้าวหอมคนสวย
อ๋อให้เรียกน้องหอม
เขาเรียกพี่รักหนูเครียดเลย
โอ้หนูเครียดเลยใช่ไหมลูกโอเค
ใช่ค่ะ
เครียดเก่งแต่ว่าข้าไปปรับ
โอเคเดี๋ยวป้าไปขายของก่อนนะแล้วเดี๋ยวป้าจะวิ่งมาหาใหม่
แล้ววันนี้ป้าป้าจ้าร้านอยู่ตรงไหนคะ
นู่นไงนู่นอะตรงป้อมตำรวจนู่นไง
โอ้ตั้งใจแท้เดี๋ยว
เดี๋ยวป้าเอาไก่มาให้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจก็จับหรอก
โอ
ตั้งใกล้ป้อมตำร้วจเดี๋ยวตำรวจไปจับหรอก
ตำรวจจะจับป้าทำไมล่ะ
เอา ก็บ้าตั้งให้จำตำรวจเกินอ่ะก็ต้องเขาเขาก็ต้องจับดิ
โอ้ เหรอ
ใช่
ไม่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวป้าคุยกับเขาจะให้ป้าให้ข้าวหอมไปเคลียร์โอเคป้า อืม
เคลียร์ยังไงอ่ะเราเคลียร์ไม่เป็น
<laughs> ไปเคลียร์กับตำรวจให้ป้าไงถ้าถ้าถ้าตำรวจจับป้าน่ะโอเคไหม
ประมาณ ฮะ
ตำรวจจับป้าข้าวหอมก็ไปเคลียร์ให้ป้าไปคุยกับตำรวจให้ป้าไง
เคลียร์แบบไหน
ก็คุยกับตำรวจไงว่าจับป้าทำไม
ไม่
อันนี้กลัว
เอาปล่อยเลยเหรอปล่อยป้าติดคุกเลยเหรอลูก
บอกแล้วว่าไม่ขายนี่ไม่ขายนี่ไม่ขาย
มาขายนี่หนูบอกไปขายนี่มาขายนี่อย่าไปขายตรงนั้น
ไม่ขายตอนหน้าตำรวจทำไมเดี๋ยวตำรวจก็จับหรอก
โอ้เหรอลูกอืมตำรวจไม่จับหรอกคงใจดีอะเนาะ โอเคเดี๋ยวป้าไปขายของก่อนเนาะเดี๋ยวมาหาลูกใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวป้าทอดแล้วป้าจะเอามาให้กิน
อะไร อะไรทอดแล้วจะมาอะไรกิน
ไข่เขย่าไง
ไข่เขย่า
อืม
ซื้อวันนั้นมากินได้ตั้งเยอะ
ขอบคุณค่ะ
เหรอ
กินได้เยอะเลยเออไม่เคยซื้อมากินสักที
<laughs> ปาปริก้าปาปริก้า
นู่นาน
หมดแล้วลูก
ขอโทษค่ะ
ถ่ายรูปกับน้องไหมลูกเข้าตลาดแล้วนะลูก
บ๊ายบายกลับแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะปานินพี่ก้อง
เขามาถ่าย
เข้ามาถ่ายใกล้ๆค่ะ
ไปถ่ายรูปน้องเขาหน่อยขายปลาทูหน่อยเร็ว
ถ่ายข้างหลัง
เฮ้ยไม่ใช่ปลาร้าส้ม
อุ้ยเหรอโอ้ยไม่ใช่ใคร
ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า อร่อยอร่อยเลยนะคะ มาอยากกินร้านไหนก็มาแวะเออซื้อร้านร้านเดียวนะคะซื้อเออเออมาซื้อร้านเดียวนะคะ เออชื่อร้านเจปันบาซิ่งจ้า
ไหน
ไหนอยากขายปลาตัวไหนแนะนำมาไหนลูก
ปลาไหนอร่อยคะ
แนะนำก่อนนะ
อ่าแนะนำเลยค่ะ
แนะนำก่อนนะโอ้ปลาส้มปลาร้าอร่อยนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แนะนำวันนี้ค่ะ
พี่เก็บให้นะ พี่เก็บให้ก่อนนะ
เธอที่เก็บนะลูกเก็บไปถึงแล้ว
อันนี้ปลาอะไรคะ
แนะนำมาไหนลูกอร่อยไหมคะปลาร้าปลาส้มน้องข้าวหอม
แนะนำวันนี้ค่ะ อร่อยมาก
อร่อยมาก
เอออร่อยมาก
ใครสนใจมาซื้อที่ร้านน้องข้าวหอมนะคะ
ชื่อร้านว่าอะไรคะ
ชื่อร้านอะไรลูก
เจเปิ้ลบาซิ่ง
เจ๊เพื่อนปลาซิ่ง
อ่าอ่าพี่พี่เอาอันนี้อันหนึ่งค่ะใส่ถุงให้พี่หน่อย
อันนี้เนาะ
ค่ะ
แม่จ๋าถุงใดถุงไทย
ได้ค่ะลูกได้ค่ะลูก
ทำไงครับ
โอ้พี่ช่วยซื้อซื้อเสื้อผ้ามาให้ยังช่วยซื้ออุดหนุนของอีกนะ
อะไรแม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะห้าสิบ
สัตว์ดู
แซ่บเยอะ
พูดลาวได้ด้วย เอฟ ซี ที่ประเทศลาวก็โทรมาคุยด้วย สอน
โหมีแต่สีม่วงทั้งนั้นเลย
สีม่วงภาษาอังกฤษว่าไงลูก
ถ้าบอกสีม่วง
โอเค
อันนี้แต่งชุดอะไรคะ ชุดสีอะไรเนี่ย ชุดอะไรคะ
ชุดอะไรลูก
ชุดสงกรานต์เหรอคะ สีชมพู ชุดสีลุ้งเหรอ ของแฟนคลับเหรอคะ
ของแฟนคลับใช่ไหมลูก
อ๋อ พี่แฟนคลับส่งมาให้ใช่ไหมคะ โอ้ขอบคุณหรือยังคะ ขอบคุณพี่แฟนคลับที่ส่งชุดให้หรือยังคะ
ยังไม่ได้ไลฟ์ขอบคุณเล่ย
เอ ออ่ะขอบคุณก่อน ขอบคุณพี่แฟนคลับก่อนนะคะ ที่ส่งชุดมาให้น้องข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
จะลืมให้สงสารสักหน่อยรวมฝากใจตามพี่ไปดังรอยฝากความหวังรักหรือช่างก็จะคอยพี่จ้าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนั่งทนเอาไว้ ถึงตรมนั่งทนเอาไว้ รักใครนั่งก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันแก่มันรักแต่อายขอรับความจริงหญิงใจเดียวมาเงยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นั่งขอร้องพี่หยุดไว้แค่กาเอาขอทองตรงเส้นซักเอาอดทนมาด้วยสัตว์เสือน้ำตาไหลในวอนสุมือ
มากเลย
มา
ไม่ใช่เหม็น
อาหันมาสวัสดีค่ะก่อนค่ะ น้องอะไรคะ
ข้าวค่ะ
โอเคค่ะ จับเลยค่ะ
ขอบคุณคนคนเปิดหรือยัง
ค่ะขอบคุณค่ะ โยมาเป็น
เอ
เออ
เป็นยังไง
อ
เมาอย่างนี้มามันเมาทำไมมันเมา ต้องทำให้เฮดีทำให้ดี
เออเต้นน่ารักดีไหม
เอมาละลายปะเตะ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  เอาอย่างนั้น
เออเอาใส่ตูดด้วยลูกใส่ตูดด้วย เออ แน่นอนเลยเว้ย
อย่างนี้
เออเก่งเว้ยเก่งเก่ง เอาโยกแรงๆโยกแรงๆ เออจะได้หุ่นดี
โดนแรงๆเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอว
ไม่หักหรอก มันจะได้ผอม จะได้
น้องน้องผมอยู่แล้วลุง
อ๋อ หนูรักลุง เออ ลุงก็รักหนูเหมือนกัน อืมอืม